มื้อนี้เฮ็ดแจ่วบองจ้า อุ้ย แจ่วบองค่ะ แจ่วบอง หอมขนาดเลย ขั้นตอนหลายๆ เฮ็ดเบิดมื้อเอาโลด เบิ่งบัดสิแล้วนี่ล่ะ เอายอดมันโลด <laughs> จะไม่เฮ็ดยากเฮ็ดซ่าเด้อ แจ่วบองพี่น้องเอ้ย ซื้อเขาอันกระปุกละ 50 กระปุกละ 100 หากะหาละซื้อโลด แต่ว่ามันเฮ็ดยากเฮ็ดซ่า เอาผลึกพะโล้ ปลาร้านี่ก็นึ่งสุกแล้วก็มาแกะ หั่นหอม หั่นตะไคร้ หั่นกระเทียม หั่นข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ดูสารพัด บักขั่ว บักพริก <laughs> แล้วก็มาตำจนละเอียด สิเอาไปเฮ็ดให้สุกเด้บัดนี้พี่น้อง ปลาร้าก็สุกแล้ว แต่ว่าเราต้องคั่วอีก เพราะว่าพวกตะไคร้ ข่าอิหยังมันยังสดอยู่ ใบมะกรูดเฮ็ดให้มันสุก มันจั่งสิเก็บได้โดนจ้า มา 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 เต็มครกเลยเนี่ย เป็นตาแซ่บพี่น้อง แซ่บอีหลี ซิมเบิ่งแล้ว คือนานมาแท้ มากินปลาร้าทรงเครื่องเนี่ย แล้ว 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 กำลังร้อนๆ